เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่ยังจะละเลยสิ่งนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ไขมันเกิน เชื่อไหมคะว่าคนไทยนะคะ ถ้าเราโดยเฉลี่ยเนี่ยหยิบคนไทยขึ้นมา สาม คนจะมี หนึ่งในสาม ที่มีภาวะโรคอ้วน มันก็จะทำให้เกิดภาวะต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันเกิน โรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดในสมองมากมายเลยนะคะ ซึ่งถ้าเรานะคะใส่ใจในเรื่องนี้ ใส่ใจในเรื่องการดูแลสุขภาพ วีขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนเนี่ยที่มีภาวะอ้วนนะคะ ไม่ว่าจะอ้วนลงพุงหรือน้ำหนักเกินไขมันเกินเนี่ย มาดูแลสุขภาพเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองในปี สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพดีนะคะ ปีใหม่ที่จะผ่านเข้ามาก็จะเป็นปีที่ดีที่สุดปีหนึ่งของเราเช่นเดียวกัน อยากให้ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลโรคอ้วน แล้วก็มีไขมันสะสมลดลงนะคะ สู่จุดที่มีสุขภาพดีสมบูรณ์สูงสุด เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ